อ่า นี่นะครับ มาต่อ มาต่อ จากคลิปเมื่อกี้นี้ อ่า ที่ผมบอกอะ หัน หันลูกศรเข้ามาหาตัวเองก่อน แล้วก็เนี่ย นี่คือแหวนรางตัวกลาง เนี่ยตัวกลาง มันจะมีรอยตัดเนี่ย ผมมองเห็นเนี่ยรอยตัด เนี่ย เอาไว้ระหว่างกลางตรงลูกศร ส่วน ไอ้แหวนรางตัวเนี่ย ตัวบางเนี่ย เห็นไหมเนี่ยที่ผมชี้อยู่ อ่า ให้หัน ให้หันเยื้องไป ทางขวา ขวามือผม อ่า หนึ่งตัว ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็จะอยู่นี่ เนี่ย หันไปทางซ้ายมือ อย่าให้ตรงกัน ก็จะมี หนึ่งตัว สองตัว สามตัว อ่า อยู่ระหว่างกลาง หนึ่ง สอง สาม ส่วนแหวนอัดนะครับ แหวนอัด เนี่ย แหวนอัด เห็นไหม ตอนนี้มันตรงกันอยู่ เราก็เลื่อนไป ด้านข้าง อย่าให้ตรงกัน อ่า เนี่ย ในลักษณะนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย หนึ่งตัว นี่สองตัว เห็นไหม อ่า หันลูกศรเข้ามาหาตัวเองนะ มันจะได้ไม่งง มันจะได้ทำเหมือนกัน แล้วมันจะเพิ่มแรงอัด อัดเยอะครับ แล้วก็กำลังไม่ตก โอเค เนี่ย เนี่ยลักษณะการใส่มันก็ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้เนาะ อ่า ได้นะ อ่า เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย เราจะมาตีลูกสูบออก ลูกสูบมันตีออกยาก เนี่ย มันจะอยู่ลักษณะนี้ แต่ว่าผมแกะมานี่เดิมๆโรงงานเลยนะครับ เนี่ย ลูกศรรู้สึกว่าหัน มันหันไปทางไอเสียเนี่ยครับ เนี่ย เป็นตำแหน่งที่ผิดนะครับ มันต้องหันไปทางไอดีนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมาเริ่มเลย นี่ครับ มีไขควง ผมถอดกิ๊บออกเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เนี่ย ตอก ตอกออกเลยนะครับเนี่ย อ่า เนี่ยครับ ตอกเบาๆนะครับ เบาๆ อ่า เนี่ย เบาๆ
อืม เอาวิดีโอเอาเงินหลังเก็บมาให้แล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวนะครับ ผมสต็อปแป๊บนึงนะ อ่า มาต่อนะครับ เนี่ยครับ เราก็ อ่า โอเค หลุดแล้ว อ่า เนี่ย หลุดออกแล้ว โอเค นี่ครับ เอาออกเลยครับ ผมจะบอกวิธีใส่โดยไม่ต้องไอ้เนี่ย เราจะได้ไม่งงว่า เอ้ย มันใส่ด้านไหน นี่ อื้อหือ ปลายก้านดำปิดเลย ล้างซะหน่อย อืม โอเค อืม นี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปหาน้ำมัน มานะครับ น้ำมันเครื่อง เอาเอามาไว้ อืม เนี่ยน้ำมันเครื่องมาแล้ว ผมเทใส่ฝาไปเลย โอเค ไม่ต้องเทเยอะครับ เล็กน้อย เนี่ย เอาไว้ หล่อลื่นลูกสูบนะครับ อันนี้ผมจะเตรียมไว้นะ อ่า แต่ทีนี้เราจะมาเอาสลัก สลักลูกสูบใส่นะครับ นี่เนาะ นี่ แล้วก็พร้อมสลักใหม่ นี่ จุ่มมันเลยครับ อืม อย่าไปคิดเยอะ จุ่มเลย เนี่ย เนี่ย โอ้ มันใส่ได้พอดี เอา ผมลืมบอกขั้นตอน นะ แป๊บนึงนะครับ ผมเอากิฟใส่ก่อน เอากิฟ เนี่ย กิฟใส่ลูกสูบนะครับ เอาไว้ฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงที่เราจะใส่นะครับ อ่า มันจะอยู่ลักษณะนี้ หัน หัน ลูกศรนะครับ ชี้ ชี้มาหาเรานะ อ่า เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเนี้ย อันนี้ตรงสายพาน นี่ตรงสายพาน อ่า ส่วนตัวลูกศรเนี่ยจะชี้หันออกมา ชี้หันออกมา เนี่ย ทางนี้ อ่า นึกออกไหม เนี่ย ชี้หันออกมาทางด้าน ไอ ดี อ่า ชี้หันออกมาทางด้าน ไอ ดี นะครับ ลูกศรหันออกมาทางด้าน ไอ ดี เนี่ย ก็จะเป็นตามตำแหน่งนี้ อ่า เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็ใส่กิ๊บลูกสูบฝั่งหนึ่งเข้าไป อ่า ทำใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียด อ่า เนี่ย เนี่ย ใส่แล้วก็หมุน หมุนให้มันได้ลักษณะนี้ อืม เนี่ย ให้ได้ลักษณะนี้นะ อ่า อันนี้ก็ สลักจุ่มน้ำมัน อ่า แล้วมาใส่เลย อืม ดันอันนี้ ดันสลักลูกสูบเข้าไปให้สุดนะครับเนี่ย ตอนแรกมันโผล่มาเนี่ย ดันเข้าไปให้สุด
ไก่สระเอราถูกคุณเก
นี่แล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับ
อืม จระเข้อะ โอ้ย แต่จระเข้เป็นชิ้นเนี่ย น่าจะครับพ่วงพ่วงหนังหน่อยเนาะ
อ่าใส่ได้แล้วครับ อืมเนี่ยลักษณะเนี้ย
บอกมันบ่อยู่มันบ่
โอเค เสร็จแล้วนะเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสอนวิธีใส่นะ อ่า อ่ามาต่อนะครับเนี่ยเราก็ได้ลูกสูบแล้ว ใส่สลักเรียบร้อย อ่า ใส่สลักเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำมัน หล่อลื่น การสักหน่อยอ่าเนี่ยแล้วเรา เตรียมไว้ อันนี้คือเราเตรียมไว้ อ่า นี่เตรียมสายพานไว้เลยครับได้ของแท้มาของ Honda แกะมันออกมาครับอย่ารีรอ กับแคมครับแกะออกมาเลยครับ อืม อ่า เนี่ยเตรียมไว้ เนี่ยแล้วก็ นี่นะครับ ใส่สายพานเข้าไป อ่า นี่ใส่เข้าไปเลยครับ ส่วนเอ่อ น้ำมันนี่ก็เราก็หล่อลื่นนะครับเนี่ย เนี่ยหล่อลื่น อืมหล่อลื่นผนัง เนี่ยหล่อลื่นเสื้อสูบนะครับพูดผิดไปผิดขอโทษขอโทษ อ่าหล่อลื่นเสื้อสูบเข้าไป มืดหน่อยนะครับมืดหน่อย อ่าเนี่ยหล่อลื่นเสื้อสูบ แล้วก็ชโลมที่ลูกสูบ อืมชโลมที่ลูกสูบ อืม อืมชโลมที่ลูกสูบครับ อืมนี่นะครับ อ่า แล้วก็มาดู ปากแหวนของเรานะครับว่ามันตรงหรือเปล่า มันตรงกันไหมจัดให้ดีนะครับก่อนที่เราจะ สวมใส่ลูกสูบเข้าไป อ่า อ่านี่นะครับ โอเคตรงโอเคได้ละ
ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่แป๊บนึงแป๊บนึง อืม เนี่ยครับ จัดปากแหวน ให้ดีนะครับ อ่า ทีนี้เราจะใส่จริง ใส่แล้วเนี่ยห้ามแกะออกเลยนะครับใส่แล้วใส่เลยเลยนะ โอเค ได้ละ
ใกล้เสร็จยังพี่ยำ
นี่นะครับแล้วเราก็ นะ
ยำ
สวมนี่เข้าไป ได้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 จะเพิ่ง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  อ่า นี่นะ อืม หันทางไอดีออก โอเค
เสร็จยัง
ยังแป๊บนึงสิ
โอ้ย
ใจเย็นๆนี่ใกล้ได้แล้วเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสอง
เออมันใกล้เสร็จยังมันคือทำนานแท้กี่คือว่าสิบเอ็ดนาที
โอเคนะครับนี่
ได้สิบนาทีกว่าแล้วนี่
นี่เราได้ลูกสูบ ตรงแล้วนะครับโอเค ทีนี้เราจะหย่อนลูกสูบลงไป โอเคนี่แหละขั้นตอนนี้ยากหน่อยครับ แล้วก็บีบบีบ เนี่ยขั้นตอนนี้ยากครับ เราจะตัดไปตอนที่เราเราใส่ ใส่เข้าไปเสร็จนะครับ อ่าเนี่ยเราก็ใส่ลูกสูบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
จะหาโมงฝนตกเลยนี่
ใส่เข้าไป แล้วก็เนี่ยหัน หันให้ ตัว อะไรนะข้อเหวี่ยงอ่า ให้ตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยตัวท้ายเนี่ย เอาไว้ลงทางด้านล่างแล้วก็ลูกสูบขึ้นให้สุดนะครับเนี่ยให้สุด เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาดูด้านบน ส่วนด้านบนเนี่ยเตรียมแคมไว้ละ อ่าเตรียมแคมไว้ละ แคมเนี่ยก็ เนี่ย ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย แคมเนี่ย อ่า เนี่ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็เอาน้ำมันชโลมสลักด้วยนะครับ ชโลม สลักลูกสูบอ่า อืม แล้วเราก็ดูที่ mark นะครับ mark จะมี mark บอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกศรมันอะเนี่ยเนี่ยลูกศรตัวเนี้ย หันให้สุดนะครับ อ่าแล้วเราก็ดันเข้าสลักเข้าไปให้สุด สลักทำไมเข้าไม่สุด โอเค สลักเข้าสุดแล้ว อ่า ดันสลักเข้าไปสุด นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คือคือหันให้มันตรงๆนะครับ อ่า หันให้มันตรงๆ นะ แล้วก็สายพานขึ้นเกาะ โดยที่ให้ลูกศร ตัวนี้นะครับ ชี้ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย อ่า เนี่ย ลูกศรชี้ขึ้น ตรงๆเป็นแนวเดียวเป็นแนวเดียวกันนะครับ อ่า นี่แล้วเราก็ดันใส่เข้าไป ดันใส่เข้าไปนะครับ
อยาก
เนี่ยก็ได้ เนี่ยก็ได้แล้วครับ ลูกสูบ และ แคมที่ถูกต้องนะครับ เนี่ย เนี่ยลองหมุนดูนะครับ หมุนดู อ่า นะครับ ฝืดฝืด
รู้สึกโตแล้วบ่ต้องสิบหกนาที
แล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับ มันจะฝืดๆหน่อย ตอนแรก อืม แน่นได้ใจเว้ย อ่า เนี่ย หมุนดู เนี่ย นะครับ โอเค นี่นะครับ เนี่ย ก็ได้ละ
ก็เลยมันปะ
นี่ครับ เนี่ย ลองหมุนดูเนี่ย เห็นไหม ไม่มีติดขัดอะไรเลยเนี่ย ดูวาล์ว วาล์วขึ้นลง วาล์วขึ้นลง เนี่ย ตามปกติ โอเคนะครับ นอกนั้นก็ประกอบตามปกติเลยครับ ทากาว ประกอบเครื่องครับ เพราะน้องจะเอาโทรศัพท์ไปแล้ว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ อ่า นี่ก็ได้ละ โอเคครับ บ๊ายบาย